สวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวที่ภูป่าตาดไปดูกันต่อ ตอนนี้เราต้องขึ้นไปชั้นบนเราจะไปที่มืดนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ความมืดเรามาเปิดไฟและไปเข้าที่ความมืดกันเลย ไป
พี่โอตาม เปิดตรงไหนคุณพ่อ ไฟไม่อยู่ตรงนี้ อ้าว พี่โอมเปิดยังอะไฟ ส่องหา
ไปแล้วครับ
ออกไปแล้วเจอป่าเลยไหมครับลูก
เจอเลยครับ นี่ เขาเรียกอะไรเนี่ย ยังดับไฟ หิน แต่หินถล่ม
ระวังหินร่วงค่ะลูก ไป
มันจะรับเนี่ย
นี่ไงดูรูปร่างนี่ ทำแปลอยู่ที่นี่
มันตาคนนั้นก็โกหกว่ามีไดโนเสาร์อยู่แห่งเนี้ย เราตอนวันนี้เราจะมาค้นหากิ้งกือสีชมพูเคยเห็นกันไหมครับ
ไปเลยคอยดูด้วยนะ
ตอนนี้เราก็ต้องลงไปขึ้นชั้นหนึ่งเพราะ มันไม่ถึงป่าเลยเราต้องลงบันไดไปนะครับเราต้องไปทางนี้แล้วเราต้องข้ามไปอย่างยากเพราะมันจะมี กิ้งกือสีเด็กสีชมพูใช่แล้วก็กิ้งกือมังกร แล้วก็อีกหลายกิ้งกือแล้วก็มันจะมีชั้นขึ้น
โอเค
เฮ้ยครับ นี่ครับ
ต้นตาด
ใช่ครับเรามาดู
ต้นตาดอยู่ไหน
ต้นนี้ครับ
ตาด ไม่ ต้นอะไรคะลูก
ต้นอะไรหนูก็จำไม่
ต้น
ภูพร
ได้
ภูพร
ภูพรครับ
ต้นใหญ่มากเลย
โคตรใหญ่โคตรสูงครับแล้ว เราไปดูกันต่อเลยนะ
แล้วเจอกิ้งกือสีชมพูยัง
ยังเลยครับเดิน เราไปดูกันเราจะขึ้นไปบนหินที่บอกผมเคยบอกที่มันเป็นก้อนๆที่เราขึ้นไป
มีหินงอกหินย้อยด้วย
ทางแปะเลยขึ้นไป ทางแปะเลยขึ้น เราจะลองขึ้นไปเร็วๆนั้นไหมครับ งั้นเราลองไปกันเลยไป ก็จะมีเทพขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้คือใบปอหูช้างนะครับ เพราะมันเหมือนหูช้างมาก ที่เลยครับ
เหมือนหูช้างเลยอะที
ไข่มอสเลย
อ่ะลองที่เราลองดูดิ
ไข่มอสเลยแล้ว
เป็นพืชนะ
ดูครับว่าเจออะไรครับ
กิ้งกือหรือเปล่า ตัวอะไรลูก
เต่า
ว้าว
น้ำจืด
เต่าภูเขา
เต่าภูเขาบอก
มันเดินเข้าไปดูใกล้ๆได้นะ
ตอนนี้เราก็เจอกิ้งกือสีชมพู
แต่มันเป็นอะไร
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มันเป็นลูก
แต่มันตัวนิดเดียวครับเห็นไหมเนี่ยครับ
ยังไม่โตใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะมองดูดีแล้วจะเห็นเราไปดูกันต่อ
เป็นลูกใช่ไหม
ยังไม่โตใช่ไหม
แต่มันเป็นลูกครับ
ยังมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะต้องสังเกตมันจะอยู่ตามต้น ตาด แล้วก็ตามซอกหินนะคะ
นี่ตัวนี้ตัวโตกว่า
อืม อืม
ผมสามารถหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้องกลับกัน